สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อดีตผู้พิพากษาแจ้งข่าวทางลับวงในงานนี้มีคนวืดเงิน 30 ล้าน นายชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษาได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กกฎหมายชนบท เผยข่าวทางลับวงในที่ตนเองนั้นได้รู้มาว่าผู้ต้องหาทั้ง 6 คนเตรียมทนายระดับเซียนเหยียบเมฆต่อสู้คดีแตงโม โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าเงิน 30 ล้านถึงวันนี้ผมมีข่าวทางลับวงในว่าผู้ต้องหาทั้ง 6 คนจะให้การปฏิเสธ และขอสู้คดีในชั้นศาลพร้อมเตรียมทนายระดับเซียนเหยียบเมฆเป็นทนายความแก้ต่าง แค่ถามค้านพยานโจทก์และพยานโจทก์ร่วมให้ศาลสงสัยศาลก็ยกฟ้องตามวิธีว่าความประมวลกฎหมายอาญามาตรา 227 วรรค 2 ครับชุดเงิน 30-40 ล้านบาทแน่นอน 90% ครับคุณแม่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ